สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตาม ผู้ที่กำลังรับชม YouTube ช่องนี้อยู่เด้อครับเด้อ มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนครับ ขับรถเล่นก่อนสักคราวหนึ่ง ตอนยามมื้อเช้า เดี๋ยวไปหาขับรถเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อน เดี๋ยวจั่งสิกลับมาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอาหารไว้ ถ้าวันไปทำงานก็เอามาเวฟกินได้ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ แต่ตอนนี้ขอไปธุระแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวกลับไปฮอดบ้าน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอิหยัง เดี๋ยวก็เจอกันอยู่บ้านเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็ขับรถอยู่ กำลังสิฮอดบ้านแล้วล่ะ ประมาณ 5 นาที 10 นาที เดี๋ยวไปฮอดบ้านจั่งไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดอิหยัง ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ขั่วนก ขั่วหนู อิหยังก็ว่ากันไป โอ้ แสงแดดงามๆ บรรยากาศก็บ่มีเมฆเลยมื้อนี้ แดดก็บ่ฮ้อนปานใด ก็สิถือว่าฮ้อนอยู่ แต่ก็บ่ฮ้อนแฮง ถือว่าบรรยากาศดีครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเส้นทาง ทางไปทางมาก็ปลอดภัย บ่มีรถหลายปานใดดอก มีเป็นบางช่วง โอ้ แดด พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน งามงามงาม โอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งพ้อกันอยู่บ้านเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังมื้อนี้ กับข้าวอิหยังแหน่ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน เบิ่งสวนผักเด้อครับพี่น้องเอ้ย ต้นบักพริกมีพุ้นนะ งามแฮง กะเพรา บักหุ่ง มีต้นบักหุ่งนำเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาบักหุ่งไปตำ ข้างบักถั่ว มาเด็ดบักหุ่งไง หน่อยหนึ่งครับ เนี่ย เอาบักหุ่งไปตำครับ นี่ มาแล้ว โอ้โห บักใหญ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง หน่วยบักใหญ่หนึ่ง วางไว้ก่อน เฮาสิไปเบิ่งบักเขือพวง บักเขือพวงไปใส่ บักเขือพวงไปใส่ขั่วนก เดี๋ยวมาตัดบักเขือพวงกัน อีโต้ อีโต้เล่มเก่าเด้อครับ เดี๋ยวมาตัดมะเขือพวงไปใส่ผัดกะเพรา ขั่วนก มาเบิ่ง อุ้ย หนาม ตัดเลยง่านี่ เจ๊ลาวบอกว่า ตัดง่ามันเลย นี่ ได้มาแล้วง่าหนึ่ง วางไว้ก่อน เอาสองง่าพอมื้อนี้ ได้มาสองง่าครับ อู้ หนาม นี่ มีอีโต้เล่มหนึ่ง โอเคครับ <coughs> มีอีโต้เล่มหนึ่งครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว บักหุ่งครับ กับบักเขือพวง นี่ต้นบักใหญ่ เดี๋ยวมื้อนี้สิตำบักหุ่งกับ <coughs> ขั่วนกเขาให้เบิ่งให้กิน ซิมกันครับ เขือพวงเมื่อกี้ได้มาครับ เป็นเขือพวงเด็ดไว้ ไว้จะใส่ขั่วนก นี่ อ่อม ขั่วอ่อมนก ตามประสาคนว่างวันหยุดบ่ได้เฮ็ดหยัง สิเป็นบักหุ่ง บักหุ่งได้มาเมื่อกี้ ฝานบักหุ่งไว้ มีดอิโต้นี่แหละครับ มา ฝานบักหุ่งไว้ถ้าตำพี่น้องเอ้ย กรอบคัก กรอบกรอบๆเลย มีอีโต้คู่ชีพนี่ คม คมแฮง พริก กระเทียม บักนาว บักหุ่งก็มี ถั่วฝักยาวก็มี กับบักเขือเทศ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเด้อบัดนี้ ตอนตำ นี่เตรียมไปก่อน มื้อคืนได้มา ไปไต่นกมาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ งามแฮง เดี๋ยวสิพาสับ สับ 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 แล้วก็มาผัดกะเผ็ด ผัดกะเพรา ผัดเผ็ดนก เบิ่ง สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาสับกัน มีดก็ดีดี มีดก็ได้ คม เมื่อกี้ไปเก็บลูกโดดมา ได้ลูกโดดมาพี่น้องเนี่ย โอ้ย มันจะเผ็ดแฮง พริกกะเหรี่ยง กับใบมะกรูด มาใส่ขั่วนก ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ รวน รวนให้มันสุกๆเลย ใส่น้ำปลานิดนึง ขั่วบักพริก คั่วบักพริกครับมื้อนี้รับรองเผ็ดจัดแน่นอน มึงแน่โอ้ย พริกเต็มกระทะ พริกกับกระเทียม สองอย่างพอ เดี๋ยวเครื่องใส่ทีหลัง ใส่เครื่องเข้าไปแล้วพี่น้อง โอ้ย ไงเป็นตาเผ็ดแฮงเว้ย หอมคัก เดี๋ยวเข้าเครื่องก่อน เดี๋ยวจั่งเอาเขือพวงกับกะเพรากับลูกโดดใส่ลงไปอีก แง่แง่แง่โอ้ย จะแซ่บแฮงพุ้นนะ มะเขือพวง บักพริก ใบมะกรูดครับ แล้วก็ใบกะเพรา ดับกลิ่น ใส่ลงไป เต็มกระทะอันเนี้ย โอ้ย คั่วแห้งๆใส่มะเขือพวงครับ แนว โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ โอ้ หอมคัก ผัดเผ็ดนกเขาใส่ใบกะเพรา บักเขือพวง มาๆครับ บัดนี้พี่น้องตักข้าวมากินนำกันเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ หอมคัก เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งใกล้ๆครับ โอเคครับ มื้อนี้คั่วนกเรียบร้อย เดี๋ยวรอบหน้าอิหยังมาเบิ่งกัน เฮ็ดอิหยังต่อไป เหล็กปิ้งปลา <laughs> ซื้อมาใหม่ครับ จากร้านเกาหลี มาไว้ถ้าปิ้งปลาพี่น้อง แน่นี่ โอ้ย แต่บ่มีปลามื้อนี้ มีไก่ เดี๋ยวมาเสียบไก่ เป็นกึ๋นครับ กึ๋นกับตับ หมักไว้แล้วแต่เช้า ในมื้อนี้สิทำการปิ้งตับ กินกับตำบักหุ่ง อู้ เข้ากันพี่น้อง ทอดไข่หลังอันหนึ่งติดมานำ นี่สิเอาเล่นเกมมาโพสต์ลงอยู่ เพื่อมีคนกดไลค์กดติดตามให้ ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ใกล้สิเป็นถ่านแล้วครับ นั่งเฝ้าอยู่ เดี๋ยวไฟสิไหม้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ย่างแล้วครับ มาบาดนี้ มาเบิ่งเด้อบาดนี้ ไฟได้แล้ว เดี๋ยวสิมาย่าง เบิ่งแหน่บาดนี้พี่น้อง ตับย่าง กึ๋นย่าง โอ้ย หอมห่วยๆ มันจะแซ่บบ่บาดนี้ ตามประสาวันหยุด มีแนวเฮ็ดก็นี่ล่ะ หาแนวมาย่าง หาแนวมาปิ้ง กินกับข้าวเหนียวไปจั่งซั้นล่ะครับ สิเฮ็ดหยังเนาะ ข้าวบ้านเฮาแซ่บสุดล่ะ ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แล้ว แต่ว่าก็แช่ไว้คราวเดียวหนึ่งหรอกว่าบ่โดนปานใด น่าสิพอดีล่ะ งามงาม ข้าวก็ได้ ใส่หม้อนึ่งไว้พี่น้อง แล้วก็ถ่ามันสุกเด้อบัดนี้ จักคราวหนึ่ง ตำบักหุ่งเตรียมไว้แล้ว ฝานไว้แล้ว ตำบักหุ่งแซ่บๆ กินนำกัน ใส่พริกกับกระเทียมไปก่อนเลย มีนี่นำเด้อ ปลาร้า หอมโหน่ง ปลาร้าโหน่ง บู๊ เผ็ดๆ เลยมื้อนี้ เผ็ดแซ่บๆ ถั่วก็มี เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการตำกันครับ ใส่ผงนัวเล็กน้อย มันตำง่าย พริกมันจะเผ็ดแฮงพริกก็โอ้ย คนมักกินเผ็ดเนาะสิว่าจั่งใดเว้ย พริกก็ตำยากบ่ละเอียด โคโลเคเลจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ ก็บ่คือบ้านเราดอกครับ บ้านเรามันมีของครบของหยังหลาย อยู่นี่ก็ตามมี ตามมีตามเกิด ลงบักถั่วไปตำหยาบๆจักหน่อยให้มัน อันจักหน่อยครับ ฟงออกก็มี <laughs> ฟงออกจากครกก็มีหยังวะ มันจะแซ่บอยู่แนมเบิ่ง ใส่อีปูดองกับ บักเขือเทศ เขือเทศกับอีปูดองลงไปก่อนครับ เรียบร้อยแล้ว นี่เบิ่ง ปลาแดก โอ้ย ลงไป น้ำปลา ขาดหยังวะ ขาดผงนัวจักหน่อยผงนัว นาวครับ นาวลงไปสองหน่วย นาวสิ เดี๋ยวบ่ต้องเปรี้ยวหลาย เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆจึงแซ่บ ตาลปี๊บใส่ไปแล้ว ยั่วก่อนบัดนี้ ยั่วให้มันเข้ากัน โอ้ย หอม หอมปลาแดกแฮง ซิมกันจักหน่อย โอ้แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แล้วก็เอาบักหุ่งมันลง จริงๆต้องใส่สองมือ มือหนึ่งถือกล่องถ่ายวะ อยู่ผู้เดียว แล้วพี่น้องมาบัดนี้ ลงจาน ตำบักหุ่ง โอ้ น้ำตาลละลาย ตำบักหุ่ง จะแซ่บแฮง โอ้ย เนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง เป็นไง โอ้ย ปิ้งตับ ปิ้งตับ ปิ้งกึ๋น ไส้กรอกอีสานก็มี ไส้กรอกอีสานก็มี มาลองซิมกัน ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อนบัดนี้ เฮ็ดใหม่ๆ จ้ำน้ำ ดี ดีแฮง ตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บครับ แซ่บคักแซ่บแน่ครับ นี่กันนะ กินจักอันกันนะ ดี แซ่บคัก เนี่ย พูดคำนี้เลย ตำบักหุ่งแซ่บแฮง บ่เคยแซ่บแบบนี้มาก่อน มันว่าเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอกินข้าวกับตำบักหุ่งกัน บ่ไหว หิวแฮง แซ่บคัก เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีเฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง จั่งมาติดตามกันเด้อครับเด้อ แต่ว่าตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บคัก โอ้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ